สวัสดีครับ มาติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เอริกเทนฮากครับบล็อกไม่ปล่อยทางด้านแอนโทนีและก็คริสเตียนเอริกเซนออกจากทีมครับ โดยสื่อในอังกฤษนะครับระบุว่าเรอัลเบติสครับทีมในศึกลาลิก้านี้ได้มีการยื่นข้อเสนอแพ็คคู่นะครับขอยืมตัวแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนและก็คริสเตียนเอริกเซนครับนักเตะทีมชาติเดนมาร์กแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ตอบปฏิเสธครับในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายปิดตัวไปแล้วนะครับตลาดการซื้อขายครับ แมนยูนี่ก็ได้ทางด้านเซิร์กซี่มานะครับยูโรแมทไทเดลิสนะครับมาสรีนะครับอูกาเต้แล้วก็จนูโคเน่ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันแมนยูก็ปล่อยนักเตะหลายต่อหลายคนออกจากทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับรวมถึงรายล่าสุดก็เป็นทางด้านสกอตแม็กทูมิเน่ เมสันกรีนวูดนี่แหมย้ายไปเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสนี่ยิงกระฉูดเหมือนกันนะเนี่ยครับ ทางด้านเรอัลเบติสนะครับได้มีการยื่นข้อเสนอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอยืมตัวแอนโทนีและก็คริสเตียนเอริกเซนแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปฏิเสธกลับมาทันทีโดยเอริกเทนฮากครับเป็นคนที่แจ้งที่สโมสรนะครับว่าไม่ต้องการที่จะปล่อย2นักเตะออกจากทีมไปครับ แหมในเคสของทางด้านแอนโทนีนี่ก็ ไปปล่อยไปก็ดีนะครับก็อย่างน้อยก็ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็ไปเรียกความมั่นใจกลับมาบ้างครับเพราะว่าอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อย่างเกมที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับกูรูหลายคนก็ออกบอกนะครับว่าแอนโทนีนี่ไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าขาดความกระตือรือร้นครับในขณะที่คริสเตียนเอริกเซนเนี่ยแมนยูคือต้องการที่อยากจะขายขาดมากกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในปีสุดท้ายละของสัญญาครับ ก็เท่ากับว่ากองกลางของแมนยูนี่ก็ยังคงมีนักเตะที่มากประสบการณ์นะครับคอยช่วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านคาเซมิโร่นะครับรวมถึงคริสเตียนเอริกเซนด้วยแต่โอกาสลงสนามของทั้งสองคนนี่แหมก็คงค่อนข้างจะยากนะดูแล้วนี่ถ้าหากเอริกเทนฮากจะให้แอนโทนีกับคริสเตียนเอริกเซนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับให้กับแมนยูก็น่าจะเป็นในบอลคาราบาวครับนะครับรวมถึงในศึกยูโรปาลีก ส่วนเรื่องของทางด้านเจดอนซานโชนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่สมใจแล้วครับสามารถที่จะปล่อยนักเตะที่เขาไม่ชอบหน้านี่ออกจากทีมไปได้ครับ หลังจากที่ตอนแรกนี่แหมก็มีข่าวเชื่อมโยงกับยูเว่นะครับแต่ว่ายูเว่นี่ติดปัญหาในเรื่องของค่าเหนื่อยครับก็ล้มเลิกไปเชลซีครับมีการยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับเรียกว่าแทบจะช่วงท้ายๆของตลาดนะครับก่อนที่ตลาดการซื้อขายจะปิดตัวลงครับแล้วก็พยายามอย่างหนักครับในการที่จะดึงเจดอนซานโชไปอยู่ด้วยให้ได้และสรุปสุดท้ายครับพวกเขาก็ทำสำเร็จครับแหมเรียกว่าแทบจะวินาทีสุดท้ายเลยครับ โดยทางด้านเจดอนซานโชนะครับย้ายไปอยู่กับเชลซีในรูปแบบของการยืมตัวนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับในการซื้อขาดนะครับก็คือบังคับซื้อขาดนั่นแหละครับอยู่ที่ราวๆ 20-25 ล้านปอนด์ตรงนี้ยังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่บอกว่าไม่เกิน 25 ล้านปอนด์ต้องบอกนะครับว่าแมนยูนี่ลดราคาเจดอนซานโชลงมาเยอะมากๆเลยเพราะจริงๆแล้วตอนแรกดิแมนยูต้องการที่อยากจะขายอยู่ที่ระดับ 40 ล้านนะครับแต่นี่ขายให้กับเชลซีนี่อยู่ที่ 25 ล้าน แต่การที่แมนยูยอมลดราคาให้กับเชลซีก็เพราะว่า เชลซียืมตัวเจดอนซานโชใช่ไหมครับแล้วก็ค่าเหนื่อยนี่แมนยูไม่ต้องไปยุ่งนะครับตามรายงานข่าวนี้ระบุว่าฝั่งของทางด้านเชลซีเนี่ยจะเป็นคนจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางด้านเจดอนซานโชเองนะครับ โดยค่าเหนื่อยของทางด้านซานโชนี่ก็ถ้าคิดเป็นปีนี่ก็ตกปีละ13ล้านปอนด์ครับแมนยูก็มองว่า25บวก13ก็เป็น38ก็ใกล้เคียงนะครับกับตัวเลขที่แมนยูต้องการอยากจะขายขาดครับคือ40ล้านก็เอาเป็นว่าเอาค่าเหนื่อยเนี่ยครับมาประหยัดเอาละกันครับแต่ต้องบอกนะครับว่าแหมขาดทุนยับเยินทีเดียวครับ ฝั่งของซานโชนี่คือยังไงก็ได้ครับไม่อยากอยู่กับทางด้านแมนยูครับเอริกเทนฮากนี่คือคงไม่อยากจะมองหน้าเจดอนซานโชแล้วล่ะครับแบบมองหน้ากันไม่ติดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วไปอยู่กับเชลซีแหมก็ดูนะครับว่าเจดอนซานโชนี่จะสามารถสอดแทรกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าเพราะว่าที่เชลซีนี่แหมนักเตะแนวรุกก็เต็มไปหมดนะครับ แต่เชลซีก็ปล่อยทางด้านราฮิมสเตอร์ลิงนี่ไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับในรูปแบบของการยืมตัว เชลซีนี่แหมก็เสริมนักเตะมั่วไปหมดนะครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกครับคงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าแหมเห็นฟอร์มของเชลซีในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่พวกเขาหา11ตัวจริงที่ ลงตัวได้เนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับเชลซีปีนี้ครับ ผลการประกบคู่ศึกยูโรปาลีกออกมาแล้วนะครับก็มาในรูปแบบของลีกเหมือนกันกับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ โดยยูฟ่านี่ก็มีการทำพิธีจับฉลากยูโรปาลีกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่มการแข่งขันเป็น36ทีมครับ แต่ละทีมที่จะลงเล่น8นัดนะครับก็คือเหย้า4นัดเยือน4นัดนะครับแล้วก็จะเจอคู่แข่งแบบไม่ซ้ำหน้าเงื่อนไขก็คือจะไม่เจอทีมจากชาติเดียวกันนะครับและเจอคู่แข่งจากลีกอื่นซ้ำกันได้สูงสุด2ทีมเท่านั้นครับ ทีมที่มีผลงานดีที่สุด8อันดับแรกจะเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายทันทีส่วนทีมที่อยู่ในอันดับที่9ถึง24ต้องไปเล่นในรอบเพลย์ออฟแบบเหย้าเยือนครับเพื่อหาอีก8ทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ส่วนทีมที่อยู่ในอันดับ25ลงไปนี่ก็จะตกรอบทันทีครับทีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เจอใครบ้างครับในศึกยูโรปาลีกครับ โดยแมนยูนี่ก็จะเจอกับทางด้านกลาสโกว์แรงเจอร์สนะครับเล่นในบ้านนะครับออกไปเยือนทางด้านปอร์โต้ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าแหมงานหนักทีเดียวครับกับการเจอกับทางด้านปอร์โต้ครับเล่นในบ้านเจอกับทางด้าน PAOK ครับแล้วก็ออกไปเยือนเฟเนบาเช่ไปเจอกับทางด้านโคเซ่มูรินโญ่นี่แหละครับ กลับเล่นในบ้านนะครับพบกับทางด้านโบโดกริมนะครับออกไปเยือนวิกตอเรียเพรเซนนะครับแล้วก็เล่นในบ้านพบกับทางด้านเทวนเต้แหมทีมจากทางด้านลีกฮอลแลนด์ครับแล้วก็ออกไปเยือนทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์ ในศึกยูโรปาลีกนี่แหมสื่อเมืองนอกครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายนี่ออกมายกให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ครับ อยู่ที่ 11-2 นะครับแล้วก็ตามมาด้วยท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอยู่ที่ 6-1 โรม่า 10-1 ครับเรอัลโซเซดัดอยู่ที่ 12-1 บิลเบาครับ 14-1 ครับเท่ากันกับทางด้าน FC ปอร์โตแล้วก็ลาซิโอครับอยู่ที่ 16-1 แม่ยกแมนยูเต็งหนึ่งนะครับในศึกยูโรปาลีก ส่วนด้านอูกาเต้นะครับก็กลายเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 50.4 ล้านปอนด์ก็ตามล่าทางด้านอูกาเต้มาเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกินนะครับ ผ่านการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยครับค่าตัวอยู่ที่ 42 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 8.4 ล้านปอนด์ครับแล้วก็ยังมีเรื่องของต้องแบ่งค่าตัวครับให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในอนาคตด้วยเซ็นสัญญาอยู่กับแมนยูไปจนกระทั่งถึงปี 2029 นะครับบวกกับออปชั่นที่จะขยายได้อีก 1 ปี แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วแมนยูนี่ลงทะเบียนอูกาเต้ไม่ทันนะครับเกมที่จะลงสนามพบกับทางด้านลิเวอร์พูลนี่ก็ register ทางด้านเคซ่าไม่ทันด้วยเช่นเดียวกันนะครับสรุปแล้วไม่มี 2 นักเตะใหม่นะครับทั้ง 2 ทีมแมนยูไม่มีอูกาเต้นะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนี่ไม่มีทางด้านเฟเดริโกเคซ่าครับ โดยทางด้านอูกาเต้ดีเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าสาเหตุที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูนี่ก็คือเขา ชื่นชอบนะครับในโปรเจกต์ของสโมสรครับโปรเจกต์ของทางด้านอินีออสเนี่ยครับก็ได้มีการพูดคุยกับฝ่ายบริหารและอย่างหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยานนะครับต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยประสบความสำเร็จครับเขาก็ต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จกับแมนยูด้วย ก่อนหน้าที่จะย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เขาเคยอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นทีมที่สร้างนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกมากมายนะครับเอาเฉพาะที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนี่ก็แน่นอนครับนำโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับแล้วก็มีทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วย แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ